ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข นั่งนะคะ นั่งสมาธิเลขนั่งสมาธิของหลวงตามีหลวงตามีอำเภอด่านซ้ายนะคะ เพิ่น ส่งแนวทางมาให้นนทิยานะคะ เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นเลขนั่งนี่บ่เกิน2คู่นะคะ เขามาหลายงวดแล้วสร้างวัดได้3วัดแล้วนะคะ เลขสร้างวัดมาได้3วัดส่วนมากจะเข้า2โตหลายก็3โตแต่ละงวดจะมาแค่2คู่นะคะนนทิยาว่าคนทุนหน่อยนี่ห้ามพลาดนะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้า37ตรงๆนะคะหลวงตาบอกว่าส่วนมากจะเข้าล่างหลายก็บนนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่1ตุลาคม2567นะคะหลวงตามีอำเภอด่านซ้ายนะคะให้มาแล้วนะคะ เลข2คู่ แล้วก็เลข3ตัวห้างเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ หลวงตามีอำเภอด่านซ้ายนะคะ หลวงตากราบนมัสการค่ะ
เจริญพรโยม
หลวงตาสบายดีนะคะ
โยม
แนวทางของหลวงตานี่เข้ามากี่งวดแล้วคะ
โอ้อาตมา ตั้งวัดตั้ง3วัดแล้ว
ฮะ
อาตมาตั้งวัดเองได้3วัดแล้ว
ส่วนมากมีแต่ ปัจจัยมาจาก แนวทางทั้งนั้นใช่ไหมคะหลวงตา
แต่สร้างวัดก็มีแต่ปัจจัยทางเดียวเนี่ย
อ๋อปัจจัยสร้างวัดชาวบ้านเขาถูกเยอะเหรอคะหลวงตา
มา3งวดแล้วอยู่บ้านเนี่ย
3งวดนี้เข้า3ตัวตรงๆเลยเหรอคะ
ตรง งวดเมื่อกี้นี่ก็ให้ไป37เนี่ย
อ๋องวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่เข้าสองตัวตรงๆ
ให้ไป งวดก่อนนั่นแหละอาตมาก็ให้เขาไป14ก่อนหน้ามันก็67
อ๋อไม่ได้ให้ทุกงวดใช่ไหมคะหลวงตา
บางทีอาตมาก็บางทีไม่ให้
ถ้าไม่ฝันหรือไม่มีแนวทางก็คือไม่ได้ให้เป็นบางงวด
ไม่ อาตมาไม่ได้ฝัน
คะ
นั่งสวดเอา
อ๋อเป็นเลขนั่ง
สวดสมาธิเอา
สมาธิบางงวดก็ได้บางงวดก็ไม่ได้แต่ถ้าได้แล้วจะมาตรงๆใช่ไหมคะหลวงตา
อาตมาจะให้ไปลองดูนะ
ค่ะ
05
05
53
05กับ53
ชื่อบนชื่อล่างไว้
05กับ 53ให้ซื้อบนล่าง
แค่นั้น
กลับด้วยใช่ไหมคะหลวงตา
ไอ้ที่กลับอยู่แล้วแต่โยมจะกลับหรือไม่กลับแล้วแต่
อ๋อบนล่างไปกลับ เน้นตัวไหนคะหลวงตา05กับ53
มันมาเท่ากัน
น้ำหนักเท่า
ถ้าไม่มา53มันก็จะเป็น05
น้ำหนักเท่ากัน
น้ำหนักมันเท่ากัน
ไม่มี3ตัวใช่ไหมคะหลวงตา
ถ้า3ตัวมันจะเป็นเลขพลังวันนะ0 3 5 3 0 5
3ตัวจะเป็น305
จ้า
แนวทางของหลวงตานี่จะมีคลิปเดียวม้วนเดียวจบหรือว่าใกล้ๆหวยออกจะมีอีก
ม้วนเดียวจบม้วนเดียวจบหมด
อ๋อม้วนเดียวจบไม่ต้องพูดหลายครั้งใช่ไหมคะ
เลขออกถ้าหวยออกแล้วก็ปล่อยต่อได้
อ๋อ เป็นเลขนั่งเลขนั่งเลขนั่งสมาธิของหลวงตามี
เลขนั่ง
อำเภอด่านซ้ายนนทิยาเข้าใจถูกไหมคะ
ถูก
งวดวันที่1ตุลาคม2567 05 05 53สามารถไปกลับบนล่างแต่เลข3 ตัวให้305เลข2ตัวนี่น้ำหนักเท่ากัน
จ้า จ้า เท่ากัน แต่05นี่ระวังล่างเยอะนะ
อ๋อ05เน้นล่างใช่ไหมคะ เคยเข้า3ตัวตรงๆไหมคะหลวงตา
แต่ ช่วงนี้อาตมามันไม่ได้ยกครู
อ๋อไม่ได้
มันก็เลยเอาแค่2ตัวก็พอแล้ว
ค่ะงวดที่ผ่านมานี่เข้า37ตรงๆใช่ไหมคะหลวงตา
37ตรงๆอาตมาก็ได้
เข้ามา4งวดนี้มันไม่ได้ติดงวด
ว่าเขาไม่ว่าแต่4งวดแล้วมันต่อมาเนี่ย แต่ส่วนมากมันเข้า2ตัวเยอะ
เข้า2ตัวส่วนมากเข้า2ตัว สร้างวัดได้3วัดแล้วเหรอคะหลวงตา
ว่าอาตมาตั้งวัดมาได้3วัดแล้ว
อ๋อสร้างวัด อยู่เฉพาะอำเภอด่านซ้ายใช่ไหมคะ
อำเภอด่านซ้าย
อ๋อสร้างวัดได้3วัดมีแต่ ปัจจัยสร้างนี่มีแต่มาจากแนวทางทั้งนั้นใช่ไหมคะหลวงตา
มีแค่แนวทางเดียวเนี่ย สภาพป่ากฐินอาตมาก็ไม่เคยเข้ารับหนึ่ง
อ๋อไม่รับ ถ้ามา
อาตมาก็อยู่อย่างนี้เอาอย่างเดียวเดียวนะ
อ๋อ
พอใช่แล้ว
ค่ะ
เนี่ยก็มาให้เป็น นิทานให้
ให้เป็นแนวทาง มาแต่ละงวดนี้มาแค่2คู่ใช่ไหมคะหลวงตา
แค่สองคู่นี่แหละ
ไม่ค่อยเยอะอย่างงวดที่แล้วก็มา2คู่ใช่ไหมคะหลวงตา
สองคู่
ให้37กับให้อะไรนะคะหลวงตางวดที่แล้ว
93
ให้93กับ37ออก37ตรงๆ 90% ส่วนมากเข้าล่างเหรอคะหลวงตา
เขาบางทีก็ล่างบางทีก็บน
อ๋อไม่แน่
แต่ส่วนมากมันล่าง
อ๋อบางครั้งก็ล่างบางครั้งก็บนแต่ 90% จะไปล่างเยอะใช่ไหมคะ สรุปว่างวดนี้มีแค่นี้มี
มีแค่นี้
05 กับ53น้ำหนักเท่ากันสำหรับเลข3ตัวคือ305
จ้า
กราบขอบคุณหลวงตามากๆนะคะที่ให้แนวทางงวดนี้ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของหลวงตานะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรโยม
ค่ะพอมีพี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงตาหลวงตาอยู่อำเภอด่านซ้ายนะคะ แนวทางของหลวงตา เข้าล่างหลายก็บนนะคะพอมีพี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะคำยืนยันจาก เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับหลวงตาเพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าหลวงตาจะมีแนวทางให้ FC แนวทางของหลวงตามีแค่2คู่นนทิยาเฝ้าตั้งกล้องเลยพี่น้องเลขสร้างวัดเพิ่นบอกว่าเพิ่นสร้างวัดสร้างศาลามีแต่ปัจจัยมาจากแนวทางทั้งนั้นนะคะสร้างวัดได้3วัดแล้วนะคะเฮาก็ลองมาพิสูจน์นำกันว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่นะคะนนทิยากับบรูคือกันนะคะเพิ่งจะเอาหลวงตามาลง งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะเฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของหลวงตานะคะงวดวันที่1นะจะอธิบายอีกรอบนะคะ แนวทางของหลวงตานะคะอำเภอด่านซ้ายนะคะ เพิ่นให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะงวดวันที่1ตุลาคม2567นะคะ05นะคะกับ53น้ำหนักเท่ากันสามารถไปกับบนล่างนะคะสำหรับเลข3ตัวให้มา305นะคะ หลวงตาบอกว่าเลขเพิ่นส่วนมากจะ เข้าล่างหลายก็บนนะคะ สำหรับงวดนี้ออกซื้องวดแรกจะใช่หรือจะใกล้เคียงเขาก็รอมาลุ้นนำกันนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของหลวงตาอำเภอด่านซ้ายนะคะหลวงตามีนะคะ